Bonjour, comment allez-vous? My name is Jose Mourinho. Today, I would like to present news, hot news. สำนักข่าว AFP เป็นสำนักข่าวที่รายงานข่าวได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้อง แม่นยำ และเชิงลึก เชิงจริงทั่วทุกมุมโลกตลอด 24 ชั่วโมง The first news from Thailand ข่าวแรกวันนี้นะครับมาจากประเทศไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยกำลังประสบปัญหากับภัยธรรมชาติอันใหญ่หลวง วันนี้เราได้ส่งผู้สื่อข่าวของ AFP ไปลงพื้นที่ ได้แก่คุณสถาปนานะครับ Hi คุณสถาปนา
Hi คุณโคเซ่ตอนนี้นะครับก็ นะครับสถานการณ์ที่เมืองไทยนะครับกำลังย่ำแย่มากๆเลยนะครับขณะนี้นะครับผมก็ได้มานะครับลงพื้นที่นะครับ ตอนนี้นะครับมวลน้ำนะครับได้ขึ้นมาสูงเรื่อยๆแล้วนะครับหลังจากที่ทาง อีกทางด้านหนึ่งเนี่ยน้ำเริ่มลงนะครับระบายลงขณะนี้ครับก็ได้มีพวกชาวบ้านเด็กๆนะครับมาร่วมนั่งเป็นเพื่อนด้วยนะครับ ตอนนี้ครับมวลน้ำได้ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อ๋ออยากให้รัฐบาลช่วยได้ไหมครับอยากให้รัฐบาลช่วยตอนนี้ย่ำแย่มากเลยครับ
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
คืออยากให้รัฐบาลช่วยอะครับตอนนี้ น้ำไม่มีไฟก็ไม่มีอะครับ
ตอนนี้ครับคือ เสียงเรียกร้องจากประชาชนนะครับว่าตอนนี้ไฟไม่มีน้ำไม่มีใช้แต่น้ำท่วมครับงงแล้วตอนนี้นะครับไม่มีนะครับแต่นู่นครับ ไม่รู้ว่าใช้กำลังอะไรปั่นกำลังไฟหรือเปล่าครับ มัวแต่ไปปั่นนะครับจึงทำให้ ผู้ที่อยู่ทางด้านตะวันออกครับรับน้ำเต็มๆนะครับซึ่งโอ้โหผมถ้าใครไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ไม่รู้นะครับไม่ได้ยืนนะครับนั่งนั่งนะครับ รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ น้ำครั้งนี้มันมาเยอะจริงๆอะค่ะ ก็เตรียมตัวไม่ทันเลยอะค่ะ
นะครับก็แต่ละคนก็น่าเศร้าใจนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า ครั้งนี้ครับเป็นอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ของสยามประเทศนะครับไทยแลนด์นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นฮอนะครับไปติดตามชมกันนะครับ ครับก็ตอนนี้นะครับก็เรานะครับทางสำนักข่าว AFP นะครับก็ได้นำฮอนะครับขึ้นมาสำรวจนะครับเป็นนะครับเป็นภาพจากมุมสูงนะครับจากกล้องนะครับตัวข้างล่างด้วยความที่นะครับของเราเป็นสำนักข่าวนะครับแห่งแรกของโลกจึงมีความทันสมัยนะครับ AFP นะครับรวดเร็วนะครับทันใจนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับก็ ทางสำนักข่าวนะครับ AFP นะครับได้ขึ้นฮอนะครับสำรวจบริเวณที่โดนน้ำท่วมนะครับในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้นะครับมวลน้ำได้ทยอยมานะครับสังเกตนะครับจากเสานะครับเสาไฟนะครับตอนนี้มวลน้ำค่อยๆขึ้นมาแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนี่เป็นภาพจากมุมสูงนะครับเป็นภาพจากมุมสูง นะครับก็ได้ลงทุนนะครับขึ้นฮอกันเลยนะครับ โอ้เกือบชนกิ่งไม้ครับฮอเรา
อ่านกลับ
นะครับขณะนี้นะครับก็ได้อยู่บนฮอนะครับก็ ซึ่งผลกระทบในครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับเลยนะครับก็ เป็นที่น่านะครับตื่นตะลึงนะครับของผู้คนนะครับดูคนข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะมีผู้ประสบภัยนะครับ ผู้ประสบภัยกำลังแบบมาแย่งกันนะครับรับของบริจาคจากสำนักข่าว AFP นะครับ โอ้ตอนนี้ครับฮอกำลังเซครับ เอา อันนี้เป็น ครับ ก็ทางสำนักข่าว AFP ก็หวังว่า นะครับผู้ประสบภัยก็ นะครับคงจะ มีกำลังใจนะครับสู้ต่อไป นะครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่นะครับแล้วกลับมาพบกับสำนักข่าว AFP กลับมาพบกับห้องข่าว AFP ครั้งหนึ่งนะครับ ขอเชิญพบกับข่าวต่อไป The second news ตอนนี้นะครับที่สหรัฐอาหรับ เอมิเรตส์ มีพยากรณ์อากาศให้คุณชมนะครับ วันนี้เกิดอะไรกันขึ้นบ้าง ว่าไงครับคุณ มุสซาฟารีเวิลด์
Hi เคอร์ซี่ขณะนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ใช่ไหมคะ เห็นเสื้อผ้าหน้าผมที่ดิฉันใส่ใช่ไหมคะ วันนี้แน่นอนค่ะพยากรณ์อากาศ แต่ทีนี้ ดิฉันรู้สึกว่าอากาศมันเริ่มจะแปรปรวนนะคะ เนื่องจากสหรัฐอาหรับเนี่ยนะคะ มันจะมีมอนซูนค่ะ มอนซูนลูกใหม่ซึ่งเป็นพายุ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทะเลทรายหรือใบไม้ร่วงนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และตอนนี้ก็พายุเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ใครที่จะออกจากบ้านอย่าลืมปิด <laughs> อย่าลืมปิดหน้าต่างล็อกกลอนให้ดีนะคะ เพราะพายุมันจะเข้าไปที่บ้านของคุณได้นะคะ ขณะนี้ดิฉันคิดว่าพายุมันเริ่มแบบว่า ดูจากสภาพรู้อ้าวมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะดิฉันว่าควรจะรายงานแค่นี้ เพราะดิฉันเริ่มว่าหินเหินมันเริ่มมาที่ดิฉันแล้วนะคะ ควรจะรายงานแค่นี้นะคะ เพราะว่าถ้ารายงานต่อไปมอนซูนมันแรงขึ้นเรื่อยๆดิฉันคิดว่าจะไม่ได้กลับประเทศฝรั่งเศสค่ะ ก็ต้องขอจบรายงานแค่นี้นะคะ ดิฉันมุสซาฟารีเวิลด์ bye
The third news เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของข่าวบันเทิง entertainment นะครับ คือตอนนี้เราได้ส่งผู้สื่อข่าวที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ ไม่ค่อยสวยจริงๆนะ ส่งไปที่ประเทศอังกฤษ ตอนนี้เขามีงาน Grammy Awards นะครับ Grammy Award คืออะไรก็คือ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมีสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับคุณ อาคานะครับ คุณอาคาของเรานะครับได้ไปที่ประเทศอังกฤษแล้ว ไปสัมภาษณ์กับคุณเอเดลและจะเอามาให้พวกคุณได้ชมกันนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์มาแล้วนะ Hello AFP ฮะ แก๊ส สั่งแก๊สบ้า ผิดโทรผิดโทรผิด เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะโทรมาได้แล้ว โทรมา
โทรมาได้แล้ว
อ๋อ ลืมไปปิดเสียงเอา สวัสดีค่ะ คุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องพูดค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ เชิญรายงานได้เลยค่ะ
สวัสดีเจ้าคุณอเดลรางวัลแกรมมี่อวอร์ดปีนี้สาขาฟ้อนเทียนตกเป็นของคุณบ่ฮู้ว่าคุณรู้สึกจะได้เจ้า
รู้สึกดีใจเจ้าที่ได้รับรางวัลนี้ดิฉันก็รู้สึกงงๆเบลอๆอยู่นะเจ้า เพราะว่าตอนนั้นอยู่งานพืชสวนโลกเลยไม่ได้รับรางวัลนี้เอง
อ๋อ เจ๊กะ
สวยงามมากเลยเจ้าดอกไม้ที่งานพืชสวนโลกเยอะแยะเลยเจ้ามีตั้งดอกอุตภิษนะครับตีเป็ดนะเจ้าหน้าวัวนะเจ้าแต่ว่ามันแบบมีกินนะเจ้าดอกหน้าวัว
อืม อ๋อ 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 อ๋ออ๋อโอเคเจ้าอะแล้วใครเป็นคนฝึกคุณให้ได้รับรางวัลนี้เจ้านี่หือ
เออ
หืม
อันที่จริงก็ต้องขอขอบคุณแม่นะเจ้าที่สอนฟ้อนเทียนตั้งแต่เด็กนะเจ้าทำให้มันอยู่ในจิตวิญญาณ แล้วก็ทำให้ได้รับรางวัลนี้นะเจ้ารู้สึกว่า รู้สึกดีใจเจ้ายังบอกบ่ถูกกับเจ้า <laughs> ซึ้งเจ้า
อืมอืมอืมอ๋อโอเคอ่ะ อืมอันขอขอบคุณคุณอเดลมากเลยเจ้าขอคือโชคดีเนอะเดี๋ยวต้องไปบ้านบียอนเซ่ก่อนโอเคเนาะเดี๋ยวป้ากันวันหลัง
เจ้า
Good morning, good evening, good evening, good afternoon everybody. Today ฉันจะไปอยู่บ้านของ <laughs> บียอนเซ่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเวลาว่างของบียอนเซ่เขาจะทำอะไร ไปดูกันเลยค่ะ ตามมาเลย บียอนเซ่ ฮัลโหล
Hello.
คุณทำอะไรคะ
ตากผ้าอยู่ค่ะ
จับ